สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile วันนี้แอดจะมีมือถือ 2 รุ่น จากค่ายเทคโนและก็ Infinix ซึ่งทั้งคู่ครับเป็นมือถือสาย gaming หรือว่าท่านๆที่ชอบเล่นเกม ชอบมือถือที่สเปคแรงราคาถูก แบบว่าจัดสเปคให้เกินราคา มาดูรุ่นแรกกันเลยก็คือเจ้า tecno pova 5 ซึ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยครับเป็นที่ฮือฮาในท้องตลาดอย่างชัดเจน เนื่องจากมือถือรุ่นนี้ครับสเปคแรงราคาถูก ดีไซน์ฝาหลังมาอย่างทันสมัย เข้ากับธีมสาย gaming หรือว่าท่านที่ชอบเล่นเกม การดีไซน์ก็จะออกแนว gaming กราฟิกหุ่นยนต์มาพร้อมกับ CPU ชิปเซ็ตแบตเตอรี่ที่ให้มาเกินราคา เรียกได้ว่าจัดครบทุกอย่างครับทั้งโซเชียลและก็สายเล่นเกม อีกรุ่นหนึ่งครับก็คือเจ้า Infinix Hot 30 ทั้งคู่ครับเป็นมือถือสาย gaming ซึ่งดีไซน์ออกมา ลวดลายฝาหลังทันสมัย จัดมาให้ทั้งแรมและก็ROM รวมถึง CPU ครับที่เกินราคา เรียกได้ว่าครับเอาใจท่านที่ชอบเล่นเกมและก็โซเชียลทั่วไป รุ่นนี้ก็คือเจ้า Infinix Hot 30 ในส่วนการดีไซน์และก็ความสวยงามครับ ชอบใครชอบมัน วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบสเปค จุดเด่นกล้องถ่ายรูป ข้อแตกต่างระหว่าง Tecno Pova 5 กับ Infinix Hot 30 เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ มาครับมาเริ่มจากราคากันเลย ตั้งไว้เลยครับก็คือ 4,999 บาท ราคานี้อาจจะมีปรับลดอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เกิน 5,000 มาดูขนาดของตัวเครื่อง Tecno Pova 5 ครับบางเพียง 9 มิลลิเมตร Infinix Hot 30 ครับบางกว่าอยู่ที่ 8.4 มิลลิเมตร Infinix Hot 30 หนักอยู่ที่ 196 กรัม ในส่วน Tecno Pova 5 ครับยังไม่ได้ลงรายละเอียด มาดูสเปคหน้าจอ ทั้งคู่ใช้เป็นจอ IPS LCD เหมือนกัน ขนาดของหน้าจอ 6.78 นิ้วเท่ากันเลย ความละเอียดจอสูงสุดครับจะอยู่ที่ Full HD Plus เหมือนกัน มาดูจุดข้อแตกต่าง Tecno Pova 5 Tecno Pova 5 ครับได้ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มากกว่า Infinix Hot 30 ที่ได้เพียง 90 Hz ในส่วนของ Touch Sampling Rate Hot 30 จะสูงกว่าอยู่ที่ 270 Hz Tecno Pova 5 ครับอยู่ที่ 240 Hz Touch Sampling จอยิ่งสูงยิ่งดี ตอบสนองการกดได้เร็ว ต่อมามาดูระบบปฏิบัติการ Tecno Pova 5 ใช้เป็นตัว MediaTek Helio G99 Infinix Hot 30 ครับใช้เป็นตัว MediaTek Helio G88 ก็มาดูคะแนน AnTuTu ของ CPU Tecno Pova 5 CPU Helio G99 ครับคะแนนอยู่ที่ 358,794 คะแนน มากกว่าคะแนนของ CPU อย่าง Helio G88 ซึ่งคะแนนทำได้อยู่ที่ 372 คะแนน ก็ค่อนข้างห่างกันอย่างชัดเจนครับ ทั้งคู่รันมาด้วย Android 13 ก็จะเป็น Android ตัวล่าสุด ในส่วนของ GPU tecno pova 5 จะใช้เป็นตัว GPU Mali G52 MC2 Hot 30 ก็ใช้เป็นตัว Mali G68 ทั้งคู่ครับมาพร้อมกับ RAM 8 GB ความจำเครื่องอยู่ที่ 128 GB เท่ากันเลย ก็คัดตัวที่ราคาเท่ากันครับ 4,999 บาท ก็จะแรมและก็รอมเท่ากัน ต่อมามาดูสเปคกล้องถ่ายรูป ทั้ง 2 รุ่นครับให้กล้องหลักมาอยู่ที่ 50 ล้านเท่ากัน แล้วก็มีเลนส์ AI เลนซึ่งเป็นเลนส์ช่วยอีกเลนครับ ความละเอียดครับน่าจะพอๆกัน ประมาณ 0.08 เมกะพิกเซลครับเป็นเลนส์วัดระยะ มาพร้อมกับแฟลช LED ลักษณะกล้องก็จะคล้ายๆกันครับทั้ง 2 รุ่น มาดูกล้องหน้าครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ทั้ง 2 รุ่นเลย ในส่วนของงานวิดีโอ วิดีโอด้านหลังทั้งคู่ครับถ่ายได้สูงสุด 2K 30 เฟรมต่อวินาที ในส่วนของวิดีโอด้านหน้า tecno pova 5 ถ่ายได้สูงสุด 2K 30 เฟรมต่อวินาที มากกว่า Infinix Hot 30 ครับ ที่ถ่ายได้เพียง 720p 30 เฟรมต่อวินาที ต่อมามาดูแบตเตอรี่และก็ระบบชาร์จ tecno pova 5 ให้แบตขนาดใหญ่ก็คือ 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ ก็ให้สเปคแบตมาเยอะกว่า Infinix Hot 30 แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์ มาดูจุดสำคัญจุดอื่นๆครับ ทั้งคู่เป็น USB แบบ Type C มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรเหมือนกัน มาดูทางด้านลำโพงครับ มาดูทางด้านลำโพงครับ ทั้งคู่จะเป็นลำโพงสเตอริโอคู่ มีลำโพงอยู่ด้านบนและก็ด้านล่างทั้งคู่เลยครับ ด้านความปลอดภัยก็มีระบบสแกนลายนิ้วมือและก็ใบหน้า ทั้งคู่ใส่ได้ 2 ซิม 3G ทับ 4G ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลหลักๆครับ จุดเด่นจุดสำคัญ ถ้าว่ากันตามสเปค เอาตรงๆ tecno pova 5 สเปคเกือบทุกด้านครับ จะดีกว่า Infinix Hot 30 ก็จากใจจากประสบการณ์คนขายโทรศัพท์ ในเรื่องของยี่ห้อเทคโน ต้องใช้เวลาในการทำตลาด เวลาในการสร้างผลงาน สเปคเครื่องความทนทาน รวมถึงอะไหล่ทุกอย่างการให้บริการ ก็ต้องค่อยๆ สร้างค่อยๆ สมบารมีไป ทุกอย่างนี้ครับก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ